ค่ะจบแถวนี้นะคะ หลังจากที่ถักลายผ้าตรงนี้เสร็จ X ลงตรงห่วงแล้ว ตรงนี้คือตรงที่จุดเริ่มต้นนะ ให้เราขึ้นโซ่สอง ถักเป็น F ค่ะ ลงไปตรงจุดเริ่มต้นแบบนี้ ปลดหนึ่งครั้ง ปลดไปสองครั้ง ได้ก็จะอยู่ตรงกลางแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็โซ่ห้าค่ะ แล้วเราก็มา X ที่ห่วงแรก ก็จะได้เป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะมาถักเหมือนตัวนี้ค่ะ ถักแถวนี้นะคะ ลงไปที่หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง สาม โซ่หนึ่ง สี่ โซ่หนึ่ง อันนี้จะได้ทั้งหมดเก้าหลักนะ ห้า โซ่หนึ่ง หก โซ่หนึ่ง เจ็ด โซ่หนึ่ง แปด โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่เก้าค่ะ X ที่ห่วงเลยค่ะ อันนี้คือลายแรกนะคะ แล้วก็โซ่ห้า X ลงไปที่ห่วงค่ะ แถวนี้จะเหลือหนึ่งห่วงนะคะ ไปลายที่สองค่ะ หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง สอง โซ่หนึ่ง ค่ะ ก็ถักไปตามนี้เลยนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่เก้า แล้วก็ X ค่ะ โซ่ห้า X ลงห่วง นี่ค่ะ ถักให้ดูสองลายที่เหลือก็ถักวนมาจนจบแถวได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ระบายตัวนี้ หลังจากที่เราถักพัดตัวสุดท้ายตรงนี้เสร็จ X ลงตรงห่วงตรงนี้เสร็จนะคะ จากนั้นจะให้เราทำการเลื่อนห่วง ถัก X มาเลยก็ได้ค่ะ สามครั้ง สามครั้งนะคะ ต่อไปเราจะถักเป็นแถวนี้ค่ะ เราจะลงไปที่ช่องแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม แล้วก็ให้เราทำติ่งนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ไปต่อลายที่สองค่ะ ถักเหมือนเดิม โซ่สามทำติ่ง พัดตัวนี้นะคะ มันจะได้ทั้งหมด แปดหลัก นี่ค่ะ ถ้าเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมที่เราถักแถวนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมดแปดหลักนะ ก็ถักให้ดูประมาณนี้ค่ะ เพราะก็ไม่ยากแล้ว เดี๋ยวเพื่อนก็ถักวนมาจนจบแถวเลยนะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ทำการถักเสร็จเรียบร้อยตรงชายเสื้อนะคะ จะใช้ทั้งหมดสองชั้น หรือใครจะใช้สามชั้นก็แล้วแต่ชอบนะคะ ความยาว จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อ แล้วก็ตัดไหมเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะมาถักตรงแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อก็ไม่ยากหรอกค่ะ ก็คล้ายๆกับถักช่วงที่เป็นคอเสื้อนะคะ เอ้ยตัวเสื้อ ตรงแขนเสื้อตรงนี้คนถักก็ได้ถักแขนข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ตรงระบายตรงนี้นะคะ เออความยาวแล้วแต่ชอบนะ แต่คนถักถักมา ที่เป็นลายแรกก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกแถวกับอีก กับอีกครึ่งนึงเนาะ หกแถวกับอีกนิดๆ แล้วก็ค่อยมาถักที่เป็นระบาย ลายพัด ลายพัดตัวนี้จะใช้แค่ ลายเดียวนะคะ คือแถวเดียว ใครจะใช้สองแถวก็ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ใช้ได้หมด เดี๋ยวเราจะมาถัก ตรงแขนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เอ่อ คนถักจะขอเริ่มตรงช่วงใต้รักแร้นะคะ นี่ไหมเหลืออยู่นิดนึง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ เป็นช่วงตรงใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอเริ่มตรงฝั่งด้านนี้ ตรงที่ ตรงนี้ค่ะ ที่มันจะเป็นสองลายเชื่อมหากันตรงกลาง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะขอขึ้นเป็น เอ่อ เดี๋ยวขอดูตรงฝั่งนี้นิดนึง จะขอดูฝั่งนี้ค่ะว่าเรา ขึ้นตรงไหน จะได้ขึ้นเหมือนกัน โอเค ตรงใต้รักแร้นะคะ ก็เริ่มตรงที่บอกอะค่ะ ตรง โอเค ก็ขอขึ้นตรงฝั่งนี้นะคะ ตรง ตรงนี้จะเป็นตรงใต้รักแร้เนาะ เดี๋ยวขอขึ้นฝั่งนี้นะคะ หรือใครจะขึ้นฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ จะขึ้นตรงที่มันจะเชื่อมกันระหว่าง ลายนี้กับลายนี้นะคะ ที่เป็นตรงกลางตรงนี้ จะขึ้นเป็นโซ่เจ็ดค่ะ ขึ้นโซ่เจ็ด ขอเก็บไหมไปด้วยเลยนะคะ อันนี้โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ดค่ะ ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ลงเป็นพอหนึ่งคอตรงกลางตรงนี้ จากนั้นก็โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง ถักเหมือนที่เราถักเสื้อละค่ะ แล้วก็โซ่สาม ตรงนี้ก็พอหนึ่งคอ โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง โซ่สาม ถักเป็นพอหนึ่งคอ แบบนี้ค่ะ ถักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวถักวนมาจนจบแถวค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาถึงตรงใต้รักแร้ที่จะจบแถวนะคะ ตรงนี้ที่มันจะเป็นสองลายชนกันตรงนี้นะคะ พอถักตรงนี้เสร็จโซ่สามพันหัวเข็มค่ะ เราก็ลงไปตรงกลางเหมือนเดิม ที่มันจะแยกฝั่งละสองเนาะ ที่เป็น สี่หลักลงตรงกลางตรงนี้นะคะ พอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง โซ่สาม ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ ลงไปตรงที่เขาเชื่อมหากันตรงนี้ ตรงกลางตรงรักแร้เลย ตามด้วยโซ่สาม ค่ะ มาลายนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ลงไปตรงกลางค่ะ หนึ่งหลัก โซ่สาม อ่า แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงโซ่สี่ได้เลยค่ะ ถัก X มาเลย จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ถักไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ จะมีอีกแถว แถวก่อน แถวถัดไปอีกนะคะ ซึ่งเราจะต้องมานับจำนวน แต่แถวนี้ก็ยังถักปกติอยู่นะคะ เลื่อนห่วงเข้ามา โซ่สี่ ถักเหมือนเดิมค่ะ ก็ลงไปหนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง ช่องถัดไปหนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง หนึ่งหลักลงที่ช่องเดิมแล้วก็โซ่หนึ่ง ช่องถัดไปหนึ่งหลักโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงที่ช่องเดิมหนึ่งหลักโซ่หนึ่ง ช่องถัดไปหนึ่งหลักโซ่หนึ่งนะคะ ลงที่ช่องเดิมค่ะหนึ่งหลักโซ่หนึ่ง ถักเหมือนเดิมค่ะ จนจบแถวเดี๋ยวแถวถัดไปเดี๋ยวเราจะมานับลายกันนะคะ ค่ะก็จะมาจบแถวนี้นะคะแถวนี้ก็เชื่อมต่อเหมือนเดิมตรงโซ่สาม ค่ะแถวถัดไปนะคะลายถัดไปเราจะทำการนับลายกันนะคะ ให้ถัก ก่อนโดยการเลื่อนห่วงเข้ามาข้างใน โซ่สามค่ะ นี่ก็ถักเหมือนเดิมนะคะให้ได้ทั้งหมดสามหลักรวมกับโซ่แล้วก็โซ่หนึ่งขั้น เว้นหนึ่งช่องมาช่องถัดไปก็ลงไปสามหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง นี่ก็ถักลายเหมือนเดิมลายเดิมๆนะคะ เว้นหนึ่งช่อง ลงไปสามหลัก โซ่หนึ่งเว้นหนึ่งช่อง ลงช่องถัดไปสามหลัก ค่ะ โซ่หนึ่ง ค่ะตรงลายนี้นะคะก็ให้เพื่อนถัก ถักวนไปจนจบแถวจากนั้นเราจะมานับกัน ตรงนี้เราจะต้องได้เป็นเลขคู่นะคะ ถ้าเป็นเลขคี่เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มเดี๋ยวถักจนจบแถวแล้วเรามานับกันค่ะ